บทที่ 5 มือฆ่าจอมโหด เป็นเวลาเกือบ 11 นาฬิกาเมื่อเรามาถึงจุดหมายปลายทางในการเดินทางในคืนนั้น เราทิ้งอากาศที่เต็มไปด้วยหมอกชื้นไว้ในมหานครลอนดอน ณ ที่นี้เป็นคืนที่อากาศกำลังเย็นสบาย ลมอุ่นๆพัดมาจากตะวันตก เมฆหนาหนักเคลื่อนตัวอย่างช้าๆ ข้ามไปในท้องฟ้า พระจันทร์ครึ่งดวงโผล่พ้นหมู่เมฆออกมาเป็นครั้งคราว แสงจันทร์ส่องสว่างมองเห็นได้ระยะไกลพอสมควร แทเดียสชอลโตนำไฟส่องทางจากรถติดตัวมาด้วย ซึ่งช่วยให้เรามองเห็นทางได้ชัดขึ้น พอนดิเชอรี่ลอดตั้งอยู่บนที่ดินที่เป็นสัดส่วน แยกจากบ้านหลังอื่นๆ ล้อมรอบด้วยกำแพงหินสูง ส่วนบนสุดของกำแพงมีเศษแก้วติดไว้ ประตูเหล็กเก่าๆเพียงบานเดียว บอกให้รู้ว่าเป็นทางเข้าของบ้าน คนนำทางของเราเคาะประตูก๊อกๆเป็นจังหวะเช่นเดียวกับบุรุษไปรษณีย์ นั่นใคร เสียงดุๆถามมาจากข้างใน ฉันเอง แม็กเมอร์โด ถ้าไม่ใช่ฉัน แล้วใครจะมาบ้านนี้ได้ล่ะ ดึกดื่นป่านนี้แล้ว มีเสียงบ่นพึมพำ เสียงดังโกรกกรากของบานประตู และเสียงกระทบกันของกุญแจ ประตูเปิดอย่างฝืดๆไปทางด้านหลัง ด้วยการออกแรงดึงของชายคนหนึ่ง เขาเป็นชายร่างเตี้ย ลำ อกลึก จากแสงสีเหลืองของตะเกียงส่องให้เห็นหน้าที่ยื่นออกมา แววตาที่ไม่น่าไว้ใจของเขาส่องแสงเป็นประกาย อ๋อ คุณเองหรือ มิสเตอร์แทเดียส แล้วคุณพาใครมาด้วยล่ะ ผมไม่ได้รับคำสั่งจากนายท่านเกี่ยวกับคนพวกนี้ คงจะไม่ใช่หรอกแม็กเมอร์โด แกทำให้ฉันแปลกใจ ก็ฉันบอกพี่ชายไว้ตั้งแต่คืนก่อนแล้วว่า ฉันจะพาเพื่อนของฉันมาคืนนี้ วันนี้ทั้งวันนายท่านยังไม่ออกมาจากห้องเลย มิสเตอร์แทเดียส และในเมื่อผมยังไม่ได้รับคำสั่ง ผมก็ต้องถือตามกฎที่วางไว้ ผมอนุญาตให้คุณเข้าไปได้เพียงคนเดียว เพื่อนของคุณต้องรออยู่ข้างนอกนี่ นี่เป็นอุปสรรคอีกอย่างหนึ่งที่เราไม่คาดว่าจะเกิดขึ้น แทเดียสชอลโต มองเขาอย่างงงงวยระคนโกรธเคือง แกทำอย่างนี้ไม่เข้าท่าเลยนะแม็กเมอร์โด เขาว่า ในเมื่อฉันรับรองพวกเขา มันก็น่าจะพอแล้วสำหรับแก มีสุภาพสตรีวัยสาวมาด้วย แกจะให้เธอยืนรออยู่หน้าประตูดึกๆดื่นๆอย่างนี้ได้ยังไง เสียใจจริงๆ มิสเตอร์แทเดียส คนเฝ้าประตูยังคงยืนกรานอย่างเหนียวแน่น ทุกคนที่มานี่อาจจะเป็นเพื่อนของคุณ แต่เขาไม่ได้เป็นเพื่อนของนายท่าน นายเขาจ้างผมด้วยเงินจำนวนมาก เพื่อให้ผมทำหน้าที่ ผมก็ต้องทำหน้าที่ให้ดีที่สุด ผมไม่รู้จักเพื่อนของคุณแม้แต่คนเดียว แต่ผมว่าคุณรู้จักผมนะแม็กเมอร์โด เชอร์ล็อกโฮมเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงเป็นกันเอง ผมไม่คิดว่าคุณจะลืมผมได้นะ คุณจำการชกมวยสมัครเล่นเพื่อการกุศลของเราไม่ได้เหรอ คนที่ต่อยกับคุณ3 ยกที่ค่ายอาลิสัน ผมจำได้ว่าคืนนั้นคุณบริจาครายได้ของคุณเพื่อการกุศลด้วย เมื่อ4 ปีก่อนโน่นไง ไม่ใช่มิสเตอร์เชอร์ล็อกโฮมหรอกผมว่า อดีตแชมเปี้ยนนักมวยส่งเสียงดังลั่น พระเจ้าเขาจริงๆด้วย ผมจำคุณไม่ได้ยังไงกันนี่ให้ตายสิ ความจริงแทนที่คุณจะยืนอยู่เงียบๆอย่างนั้นคุณน่าจะเดินย่างสามขุมเข้ามาแล้วปล่อยหมัดเด็ดเข้าที่กรามของผมสักโป้งหนึ่ง ผมจะได้รู้จักคุณโดยไม่ต้องโยกโยอย่างนี้ วันนั้นคุณเองก็บริจาคเงินรางวัลของคุณเพื่อการกุศลเหมือนกันนี่ ผมว่าจุดมุ่งหมายของคุณไม่ธรรมดาแน่ๆเมื่อคุณรวมกลุ่มมากับพวกเขาอย่างนี้ เห็นไหมวัตสัน ถ้าเกิดอาชีพอื่นๆของกันล้มเหลวหมดรับรองว่ายังมีอีกอาชีพหนึ่งเปิดรับกันอยู่นะนี่โฮมพูดพลางหัวเราะ กันแน่ใจว่ามาถึงตอนนี้เพื่อนของเราคงไม่ปล่อยให้เรายืนหนาวคอยอยู่ข้างนอกนี่หรอกจริงไหมแม็กเมอร์โด เข้ามาเลยครับเข้ามาเลยทั้งคุณทั้งเพื่อนของคุณนั่นแหละ ผมเสียใจมิสเตอร์แทเดียส แต่คำสั่งของนายท่านเข้มงวดมากผมต้องแน่ใจว่าเป็นเพื่อนของคุณจริงๆจึงจะอนุญาตให้พวกเขาเข้ามาได้ ภายในบริเวณบ้านถนนโรยกรวดเป็นหลุมเป็นบ่อผ่านทะลุเข้าไปในดินซึ่งรกร้างว่างเปล่าตรงไปยังตัวตึกหลังใหญ่เป็นทรงสี่เหลี่ยมแบบเรียบๆทั่วอาณาบริเวณตกอยู่ใต้เงาตะคุ่มของแสงจันทร์ซึ่งส่องตรงมายังมุมตึกอีกด้านหนึ่ง และแสงสลัวจากหน้าต่างห้องชั้นหลังคา ความใหญ่โตมโหฬารของตัวตึกทำให้ดูทึบทะมึนภายใต้เงาของแสงจันทร์สลัว ท่ามกลางบรรยากาศที่เงียบสงัดเหมือนความตายมันกระทบหัวใจจนหนาวเยือก แทเดียสชอลโตเองยิ่งมีอาการหนักมือที่ถือตะเกียงของเขาสั่นระริก ผมไม่เข้าใจเลยจริงๆเขาครวญต้องมีอะไรผิดปกติเกิดขึ้นแน่ๆผมบอกบาโทโลมิวเป็นมั่นเป็นเหมาะว่าเราจะมาที่นี่คืนนี้ แล้วดูสิแม้กระทั่งไฟในห้องของเขายังไม่เปิดเลย ผมไม่แน่ใจว่าควรจะจัดการยังไงดีนะนี่ เป็นไปได้ไหมว่าเขาแสดงให้เห็นว่าเขาไม่เห็นด้วยกับข้อเสนอของคุณด้วยวิธีนี้โฮมว่า นั่นน่ะสิเขายิ่งมีความคิดคล้อยตามความคิดของพ่ออยู่ด้วย เขาเป็นลูกคนโปรดของพ่อบางครั้งผมยังเคยคิดว่าพ่อมักจะบอกอะไรๆกับเขามากกว่าที่บอกกับผมเสมอ นั่นไงหน้าต่างห้องของบาโทโลมิวตรงที่แสงจันทร์ส่องลงมาพอดีมันสว่างมากแต่ไม่มีแสงออกมาจากข้างใน ผมว่า ไม่มีหรอก โฮมขัดขึ้น แต่มีแสงร่ำไรออกมาจากหน้าต่างเล็กๆข้างประตูนั่น อ๋อ นั่นคือห้องของแม่บ้าน เป็นที่อยู่ของมิสซิสเบิร์นสโตน เธอแก่แล้ว เธอน่าจะบอกเรื่องต่างๆกับเราได้ แต่พวกคุณต้องรออยู่ที่นี่สัก 2-3 นาทีก่อน เพราะถ้าเราขืนพากันขึ้นไปทั้งหมด เดี๋ยวเธอจะตกใจแย่ แต่เงียบสิ นั่นเสียงอะไร เขายกตะเกียงชูขึ้นสูง มือของเขาสั่น จนทำให้แสงตะเกียงวูบวาบเหมือนคลื่นอยู่รอบๆตัวเรา มิสมอสแตนจับแขนข้าพเจ้าไว้ เรายืนกันอยู่ที่นั่น ใจเต้นโครมคราม เงี่ยหูฟัง จากภายในตึกใหญ่มืดทะมึน มีเสียงเสียงหนึ่งร้องออกมาท่ามกลางความมืด เป็นเสียงเศร้า คร่ำครวญอย่างโหยหวน เสียงกรีดร้องที่ปะทุออกมาด้วยอาการฟูมฟายของผู้หญิง ที่กำลังตกอยู่ในภาวะตกใจกลัวอย่างสุดขีด เสียงร้องของมิสซิสเบิร์นสโตน ชอลโตร้องขึ้น เธอเป็นผู้หญิงคนเดียวที่อยู่ในบ้านหลังนี้ พวกคุณคอยอยู่ที่นี่ อีกสักครู่ผมจะกลับมา เขาวิ่งไปที่ประตู ใช้มือทุบประตูเสียงดังโครมคราม เราเห็นหญิงชรารูปร่างผอมสูงคนหนึ่ง เปิดประตูรับเขา เธอแสดงอาการดีอกดีใจเป็นล้นพ้น เมื่อเห็นเขายืนอยู่ตรงหน้า โอ้ มิสเตอร์แทเดียส ดิฉันจริงดีใจจริงๆที่คุณมา ดิฉันดีใจจริงๆ โอ้ มิสเตอร์แทเดียส เราได้ยินเสียงสั่นๆร้องออกมาด้วยความยินดีปรีดาซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนประตูปิด เสียงของเธอค่อยๆแผ่วหายไปในความมืด ชอลโตทิ้งตะเกียงไว้ให้เรา โฮมใช้มันส่องไปอย่างช้าๆรอบๆบริเวณที่เรายืนจับกลุ่มกันอยู่ เขามองอย่างสำรวจตรวจตรา ไปยังตัวบ้าน มีขยะกองใหญ่ๆกองอยู่ทั่วบริเวณที่ว่างเปล่า มิสมอสแตนกับข้าพเจ้ายืนอยู่ด้วยกัน มือของเธออยู่ในมือของข้าพเจ้า ความรักช่างเป็นสิ่งละเอียดอ่อน แต่มีพลังอย่างน่าอัศจรรย์ เราสองคนยืนอยู่ณที่นี้ เราซึ่งตลอดชีวิตไม่เคยพบกันมาก่อน จนกระทั่งวันนี้ ระหว่างเราไม่เคยได้เอื้อนเอ่ยคำพูด หรือแม้กระทั่งการมองด้วยความรักใคร่เสน่หา แต่บัดนี้ในชั่วโมงนี้ ชั่วโมงของการฝ่าฟันความยากลำบาก และการผจญภัยร่วมกัน ด้วยสัญชาตญาณทำให้มือของเราโหยหาซึ่งกันและกัน ดูเหมือนว่าเป็นช่วงเวลาที่ทุกอย่างดำเนินไปตามธรรมชาติของมันมากที่สุด ข้าพเจ้ารู้สึกเห็นอกเห็นใจเธอ อย่างที่เธอมักจะมองข้าพเจ้าด้วยสายตากึ่งอ้อนวอน ด้วยเธอกำลังต้องการการปกป้องคุ้มครอง ดังนั้นเราจึงยืนจับมือกันเหมือนเด็กสองคนที่ยืนกันอยู่ด้วยจิตใจที่ดื่มด่ำกับความรู้สึกเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน ท่ามกลางความมืดที่ห้อมล้อมอยู่โดยรอบ เป็นที่ที่แปลกมากจริงๆ เธอเอ่ยขึ้นขณะเลี้ยวมองไปรอบๆ อย่างกับอุโมงค์ที่มืดมิดทั้งหมดในอังกฤษถูกกลืนหายเข้าไปในตึกหลังนี้ ผมเคยเห็นภาพเช่นนี้มาก่อน มันอยู่ใกล้ภูเขาลูกหนึ่งใกล้ๆกับบอลาเรสเป็นที่ที่นักสำรวจแร่เขาทำงานกัน สภาพที่เห็นอยู่ทั้งหมดนี้คงเนื่องมาจากสาเหตุเดียวกันหมดผมว่า ร่องรอยของการขุดหาสมบัติ แกอย่าลืมว่าพวกเขาค้นหากันมาตลอดระยะเวลา6 ปี ไม่ต้องแปลกใจเลยที่พื้นดินบริเวณนี้เต็มไปด้วยหลุมบ่อและกรวดหินอย่างนี้ ทันใดนั้นประตูบ้านเปิดผางออกแทเดียสชอลโตวิ่งถลันออกมา มือของเขายื่นออกมาข้างหน้าดวงตาเหลือกลาน มีเรื่องน่ากลัวเกิดขึ้นกับบาโทโลมิวเขาร้องขึ้นโอ้ยผมกลัวเหลือเกินมันน่ากลัวประสาทของผมทนไม่ไหวอีกแล้ว เขาเป็นอย่างนั้นจริงๆเขาทำท่าจะร้องไห้ด้วยความกลัวหน้าซีดเผือดของเขาเหยเกโผล่พ้นจากโบอันใหญ่ที่อยู่ใต้คางมองดูเหมือนเด็กที่ตกใจสุดขีดกำลังอ้อนวอนขอความช่วยเหลือเข้าไปข้างในกันเถอะโฮมร้องบอกด้วยน้ำเสียงมั่นคงแน่วแน่ไปเถอะเร็วๆเข้าแทเดียสชอลโตร้องขอผมเองไม่สามารถให้คำแนะนำอะไรได้เลยในเวลานี้ เราเดินตามเขาเข้าไปข้างในห้องของแม่บ้านซึ่งยืนอยู่ทางด้านซ้ายมือของทางเดิน หญิงชรายังมีอาการของคนตื่นตกใจ ท่าทางเหมือนคนไม่ได้หลับนอนมาตลอดทั้งคืนดูเธอกระวนกระวายจนแทบระงับสติอารมณ์ไม่ได้ แต่ทันทีที่สายตาของเธอเหลือบเห็นมิสมอร์สแตนอาการของเธอก็ค่อยๆสงบลง พระเจ้าประทานพรให้คุณมีใบหน้าที่หวานละมุนมองดูสงบเยือกเย็นอะไรอย่างนี้ เธอร้องออกมาเสียงดังท่าทางตื่นเต้นมันทำให้ดิฉันรู้สึกดีขึ้นมากเมื่อเห็นคุณโอ้วันนี้ดิฉันเหนื่อยและตื่นเต้นเหลือเกิน หญิงชราตบมือผอมบางเพราะกรำงานหนักของหญิงสาวเบาๆ ปากพึมพำข้อความแสดงความเอ็นดูความอ่อนโยนตามแบบฉบับของผู้หญิง ทำให้แก้มซีดเซียวของอีกฝ่ายหนึ่งเปล่งปลั่งขึ้นด้วยเลือดฝาด นายท่านล็อกประตูขังตัวเองอยู่ข้างในและไม่ยอมตอบอะไรดิฉันเลยดิฉันคอยเงี่ยหูฟังเสียงของท่านอยู่ตลอดทั้งวันปกตินายท่านจะชอบอยู่คนเดียวแต่เมื่อสักชั่วโมงนี้เองดิฉันเกิดสังหรณ์ว่าน่าจะมีอะไรไม่ชอบมาพากลเกิดขึ้น ดิฉันจึงขึ้นไปที่ห้องของท่าน มองดูทางรูกุญแจ คุณต้องขึ้นไปมิสเตอร์แทเดียสคุณต้องขึ้นไป และดูด้วยตาของคุณเอง ดิฉันเคยเห็นมิสเตอร์บาโทโลมิวชอลโตทั้งขณะที่มีความสุขและเวลาที่เขาเศร้าเสียใจมานานนับ10 ปี แต่ดิฉันไม่เคยเห็นเขาทำสีหน้าแปลกประหลาดอย่างนั้นเลย ดูเขายิ้มแปลกๆชอบกล เชอร์ล็อกโฮมฉวยด้ายตะเกียงออกเดินลิ่วนำหน้าเพราะแทเดียสชอลโตกำลังตกใจกลัวจนตัวสั่นจนฟันกระทบกันเข่าของเขาสั่นเทิมจนข้าพเจ้าต้องสอดมือเข้าไปใต้แขนของเขาเพื่อพยุงพาเดินขึ้นบันได เราเดินคู่กันไปขณะที่เชอร์ล็อกโฮมหยิบแว่นขยายของเขาออกมาจากกระเป๋า เพื่อส่องดูร่องรอยต่างๆที่ปรากฏอยู่อย่างละเอียดละออ ส่วนใหญ่เป็นรอยเปื้อนกระดำกระด่างที่เกิดจากฝุ่นซึ่งเกาะอยู่ที่เสื่อใยมะพร้าว และใช้ปูลาดแทนพรมขั้นบันได เขาเดินอย่างช้าๆไปทีละก้าวทีละก้าวลดตะเกียงลงต่ำสายตาคมเฉียบมองกราดจากข้างหนึ่งไปยังอีกข้างหนึ่ง มิสมอสแตนรั้งอยู่ข้างหลังกับแม่บ้านหญิงชรา บันไดขั้นที่สามสิ้นสุดลงบนทางเดินซึ่งทอดยาวตรงออกไป มีรูปภาพขนาดใหญ่ทำด้วยพรมของอินเดียแขวนอยู่ทางขวามือด้านซ้ายมีประตูอยู่3บาน โฮมเดินนำต่อไปอย่างช้าๆและมั่นคงดุจเดิม เรารักษาระยะประชิดตัวเขาอยู่ตลอดเวลาแสงสว่างจากตะเกียงส่งให้เงาดำทะมึนของเราทอดยาวออกไปจนถึงระเบียง ประตูที่3คือประตูที่เราหมายตาไว้ โฮมเคาะประตูแต่ปราศจากเสียงตอบรับใดๆมือเขาจับประตูออกแรงดันเพื่อให้เปิดออกชัดเลยว่ามันถูกล็อกจากด้านในเมื่อเรายกตะเกียงขึ้นส่องดูจนชิดรู้ว่าข้างในมีสลักอันใหญ่และแข็งแรงมาก กุญแจยังหมุนได้รูกุญแจปิดไม่สนิทเสียทีเดียว เชอร์ล็อกโฮมก้มลงพิจารณาอย่างละเอียดเขาเงยหน้าขึ้นพลางถอนหายใจยาว มีเหตุการณ์ร้ายแรงเกิดขึ้นในห้องนี้วัตสัน เสียงของเขามีแววสะเทือนใจมากกว่าครั้งใดที่ข้าพเจ้าเคยเห็น แกคิดว่าเราควรจะทำยังไงกันดีล่ะเนี่ย ข้าพเจ้าเอาตาจ่อเข้าที่รูกุญแจและต้องรีบถอยหลังออกมาด้วยความประหวั่นพรั่นพรึง แสงจันทร์ส่องสว่างเข้าไปในห้องเพียงสลัวสาดเข้าไปถึงข้างใน สายตาของเขาประดุจกำลังมองตรงมาสบตากับข้าพเจ้า ใบหน้าแขวนนิ่งอยู่อย่างนั้นมองดูเหมือนลอยอยู่ในอากาศ เพราะร่างกายส่วนอื่นต่ำลงไปจากส่วนใบหน้าของเขาถูกบดบังไว้ด้วยเงาดำมืด ใบหน้าที่เหมือนกันราวกับแกะกับใบหน้าของแทนเลียสเพื่อนของเรา เป็นหน้าที่สูงแบบเดียวกันศีรษะล้านหน้านั้นกำลังยิ้มเขายิ้มอย่างเต็มที่และดูเหมือนกำลังเขม้นมองอย่างผิดธรรมชาติ มันนิ่งสนิทเงาจากแสงจันทร์สลัวในห้องทำให้มองเห็นประหนึ่งใบหน้านั้นบิดงอและขมวดคิ้ว ยิ่งทำให้เขามองดูเหมือนเพื่อนตัวเล็กของเราราวกับพิมพ์เดียวกัน ข้าพเจ้าต้องหันกลับมามองดูเขาเพื่อให้แน่ใจว่าเขายังยืนอยู่กับเราจริงๆ ข้าพเจ้าเพิ่งนึกขึ้นได้เขาเคยบอกว่าเขากับพี่ชายเป็นฝาแฝดกัน ในชีวิตกันไม่เคยเห็นภาพที่น่ากลัวอย่างนี้มาก่อนเลยเพื่อนข้าพเจ้าพูดกับโฮม ทำยังไงกันดีล่ะ เราต้องเปิดประตูให้ได้เขาว่าขณะเขย่าประตูและทุ่มน้ำหนักตัวไปที่ประตูเต็มแรง มันส่งเสียงดังแกรกแต่ยังไม่ยอมขยับเขยื้อนเราสองคนช่วยกันทุ่มสุดแรงเกิดกระแทกอีกครั้งหนึ่งคราวนี้มันหลุดพัวออกมาเราสองคนเสียหลักถลำเข้าไปในห้องของบาโทโลมิวชอลโต สิ่งที่ปรากฏแก่สายตาเป็นห้องที่มองดูเหมือนห้องปฏิบัติการเคมี ขวดแก้วพร้อมจุกอุดวางเรียงรายเต็มสองแถวตรงข้ามกับประตู บนโต๊ะเกลื่อนกลาดไปด้วยตะเกียงบุนเส้นและหลอดทดลอง หลอดแก้วสำหรับกลั่น มุมห้องด้านหนึ่งมีขวดแก้วบรรจุน้ำกรดวางอยู่บนตะกร้าหวาย ในจำนวนนี้มีอยู่ขวดหนึ่งที่น้ำกรดกำลังซึมออกมาจากรอยร้าวของขวด ของเหลวสีคล้ำกำลังไหลริน อากาศภายในห้องจึงคละคลุ้งไปด้วยกลิ่นฉุนจัดคล้ายกลิ่นน้ำมันดิน บันไดชุดหนึ่งวางอยู่ทางด้านหนึ่งของห้อง มันวางอยู่กลางแคร่ที่ทำด้วยไม้ระแนงและตรึงไว้แน่น เหนือบันไดนี้คือช่องเปิดเข้าไปในห้องใต้เพดาน ขนาดคนลอดผ่านได้ ที่ตีนบันไดมีขดเชือกยาววางกองอยู่ระเกะระกะ ข้างๆโต๊ะมีเก้าอี้ไม้ตัวหนึ่งวางอยู่ และบนเก้าอี้ตัวนี้นี่เอง เจ้านายของบ้านนั่งกองอยู่ ศีรษะยาวของเขาเอนพับลงมาอยู่ที่ไหล่ข้างซ้าย ด้วยใบหน้าที่แสยะยิ้มอย่างขนหัวลุก ตัวเขาเย็นและแข็งทื่อ แน่นอน เขาตายมาแล้วหลายชั่วโมง ในสายตาของข้าพเจ้าคิดว่าไม่ใช่เฉพาะส่วนใบหน้าของเขาเท่านั้นที่บิดเบี้ยว แต่ตลอดทั้งร่างของเขาบิดงอในลักษณะที่แปลกประหลาดอย่างที่สุด ข้างๆมือของเขาซึ่งวางอยู่บนโต๊ะ มีเครื่องมือรูปร่างประหลาดชิ้นหนึ่งวางอยู่ เป็นไม้ที่มีลวดลาย ไม้สวยงามสีน้ำตาล ปลายไม้มีหินก้อนหนึ่งติดไว้ มองดูเหมือนค้อน มีเชือกพันอย่างหยาบๆโดยรอบ ข้างๆเครื่องมือชิ้นนี้ มีเศษกระดาษชิ้นหนึ่งวางอยู่ บนกระดาษมีตัวหนังสือเขียนอย่างหวัดๆ โฮมหยิบขึ้นมาดู แล้วส่งต่อให้ข้าพเจ้า แกดูนี่สิ เขาพูดพลางเลิกคิ้ว อาศัยแสงสว่างจากตะเกียง ข้าพเจ้าอ่านข้อความด้วยความรู้สึกประหวั่นพรั่นพรึง รหัสลักษณ์แห่งสี่ ในนามของพระเจ้า เรื่องทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไงกัน ข้าพเจ้าเอ่ยขึ้น มันหมายถึงการฆาตกรรม เขาตอบ ก้มลงมองร่างคนตาย การคิดแล้วว่ามันต้องเป็นอย่างนี้ แกดูตรงนี้สิ เขาชี้ไปที่หนังศีรษะ ซึ่งอยู่เหนือกกหูขึ้นมาเล็กน้อย มีวัตถุสีคล้ำยาว มองดูคล้ายหนามแห้งๆติดตรึงอยู่ มันมองดูคล้ายกับหนาม ข้าพเจ้าว่า ก็หนามน่ะสิ แกหยิบขึ้นมาดูสิ แต่ระวังหน่อยนะ มันมียาพิษติดอยู่ ข้าพเจ้าค่อยๆหยิบมันขึ้นมาอย่างระมัดระวัง ปลายของมันเพิ่งหลุดออกมาจากผิวหนัง จึงยากที่จะเห็นร่องรอยอะไรติดอยู่ มีเพียงรอยเปื้อนเลือดเป็นจุดเล็กๆจางๆ ตรงปลายแหลมของมัน มันลึกลับสับสน จนกันงงไปหมดแล้วว่ะ ข้าพเจ้าว่า แทนที่จะกระจ่างขึ้นมา มันกลับดำมืดลงไปหมดแล้วในตอนนี้ ตรงกันข้ามเลยแก เขาตอบ มันชัดเจนทุกๆขั้นตอน กันเพียงแต่ต้องการหาห่วงโซ่อีก 2-3 อันมาเชื่อมเข้า ทุกอย่างก็จะลงตัว เราเกือบลืมเพื่อนที่มาด้วยกันตั้งแต่เข้ามาในห้อง เขายังคงยืนอยู่ที่ประตูทางเข้า เป็นร่างของคนที่ตกอยู่ในภาวะตกใจกลัวจนแทบสิ้นสติ มือของเขาโบกอยู่ไปมา พร้อมกับส่งเสียงพึมพำคร่ำครวญ ทันใดนั้นเขาส่งเสียงร้องดังแหลมก้อง สถานไปในความมืด สมบัติไปแล้ว พวกมันขโมยสมบัติไปแล้ว มีช่องอยู่บนนั้น ช่องซึ่งเราหย่อนมันลงมาเมื่อคืนก่อนนี้ ผมช่วยเขาหย่อนมันลงมาเอง ผมเป็นคนสุดท้ายที่เห็นเขา ผมทิ้งเขาไว้ที่นี่คืนนี้ ผมได้ยินเขาล็อกประตูก่อนที่ผมจะลงมาข้างล่าง ขณะนั้นเวลาเท่าไหร่ 10 นาฬิกา ขณะนี้เขาตายแล้ว เราต้องเรียกตำรวจ และผมคงต้องตกเป็นผู้ต้องสงสัย โอ้ ใช่แล้ว ผมแน่ใจว่าต้องเป็นอย่างนั้น แต่พวกคุณต้องไม่คิดอย่างนั้น คุณสุภาพบุรุษ ผมแน่ใจว่าพวกคุณต้องไม่คิดว่าเป็นผม เพราะถ้าเป็นผมแล้ว ผมจะพาพวกคุณมาที่นี่ทำไม โอ้พระเจ้า ผมต้องตายแน่ๆ ผมรู้ ผมต้องบ้าแน่ๆ เขาเขย่าแขน พร้อมกับกระทืบเท้า ท่าทางเหมือนคนเสียสติ คุณไม่มีเหตุผลที่จะต้องกลัวเลย มิสเตอร์ชอลโต โฮมบอกเขาด้วยน้ำเสียงปลอบประโลม วางมือลงบนไหล่ของเขา เชื่อผมเถอะ คุณขับรถม้าไปที่สถานีตำรวจ แล้วเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ตำรวจฟัง เสนอตัวที่จะให้ความร่วมมือกับเขาในทุกๆเรื่อง พวกเราจะรอคุณอยู่ที่นี่ จนกว่าคุณจะกลับมา ชายร่างเล็กเชื่อคำแนะนำของเขาอย่างไม่ค่อยเต็มใจนัก เราได้ยินเสียงของเขาเดินลงบันไดไปท่ามกลางความมืด